สบายดีพี่น้อง สบายดีอยู่เที่ยงหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบาย
กำลังแต่งเห็ดอยู่ครัวกินกับเด็กๆนี่แหละพี่น้อง
อ้าว ทำไมไม่ได้ล่ะ แล้ว
มันมีมันมีแสงอยู่
ฮึ ฮึฮึ
สบายดีป่าลุง
ของเนยล่ะ ให้หายไปใส่
ป่าลุง
นางกวง
สวัสดีป่าลุง
อืม
สวัสดีป้าลุง
อืม
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเลยไปคนเดียวจังไว้ทักเปื้อนๆซะ ถ่ายได้แล้ว
ไม่ฐานี้แล้วมาด่าเฮ็ดซอยแม่ได้เว้ย
ล้างเฮ็ดไปล้างเฮ็ดเร็ว เราเบิ่งดูล้างเฮ็ดให้เบิ่งดู
ฉันบริกินได้
เบ้หน่อย
มันมีตัง
เด้แม่เอาให้เด้อ
ล้างไป
เออเนยนั่งนี้
ฮะ
ได้แล้ว
หยัง เออ
เออ
โอ้ย
วันนี้เปลี่ยนคะแนนได้ดี
เออ
กับไพ่กับย่าน
ไปไปเปลี่ยนบ่
ยังไม่เปลี่ยน
เด่นค่ะ
เออได้แล้ววันนี้วะ
อืม
โลกนี่สินะ ไปเลยสินะ
อืมอ่าวันนี้นั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
ไพ่แสกพี่น้องไพ่แสก
นะ อืม ขณะนี้นำกันพักกันยังได้
เออนั่งน้ำกัน
เอาเดี๋ยว
ต้องให้น้องเป็นล่างเฮ็ดช่วยกัน
อืมใช่แม่เนาะ
เฮ็ดปัวพี่น้องเอ้ย
นั่นคือในเห็ดขวด ที่ช่องโบราณนะตอนเก็บ ได้ปลดหมอมาให้แม่เลยหรือ
ไม่ใช่ มกะ
หมอใหญ่นะ
นี่
โอ้ใช่แล้ว
นี่
โอ้
ตัง นางนางน้องแง่ ยังขึ้นยามันบอก
ควันไฟแล้วเว้ย
ชายจะน้ำกระเซ้าแหละ จะข้างมาหนึ่งนะตันไว้ลูก
ถามเข้ามา
นี่
มีดขาวๆมาดู ขาวๆ
เข้าเข้า
น้องเนยก็ช่วยล้างปลาลุงเบิ่งนี้ตรงนั้นค่ะของน้องเนย ควันไฟกลุ่มกอม
เอ้ยเอ้ยอย่าชูดนุตี้
เนย เนยว่าไฟเห็นนี่
นี่
น่านเธอหมอดูต้องพูดกับหมอดาว
นี่ ใครเนยบอก
นั่น
ใครบอกเลยเจ้า
อ้าว
ทางบอกมันตอนตอนมันท้าว่าอุ้ยใช้เอ็ดทำไมไงดิ
อืม
แล้ว อีแม่ อีแม่ที่เห็นเป็นตาอีแม่ก็ดีแท้ไม่เห็นได้ อุ้ยเขาว่าหนาแจ๊ะ อีลีตอนมึงละตอน
อืม
มึงละไปที่ถ่ายอุ้ยที่ไหนแท้มึงว่า
<laughs> แม่นบ่ เก่งอะไรเลย ไผเห็นเห็ดปัวกว่านี่
แม่น้ำ
น่านบดาบอกเป็นคนบอกว่า
เอ้ย มึงบ่ได้บอกเป็นสั่น
ไผเห็นเห็ดปวกเขาว่าแม่น้ำเห็นแม่นอะไร
ไอ้พี่เปลือกใหญ่ แม่น้ำ ใครบอกมึงมึงจะหู เจ้า คือบอกตอนใด เจอเจอพี่ปอกกันมาไอ้เจ๊
หน่อไม้กับผู้ดีผู้ที่มีแต่แหนงเป็นตะแกรงพี่น้องเอ้ยนั่น
อืม
ตะแกรงเลย แซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ยใส่เห็ดปวกใส่หมักหอยใส่กระปูวุ้ยยอด
ใส่กระปรู อุ้ยบดาบอก
อุ้ยอันอีหมาประเดี๋ยวหายายุประเดี๋ยวกระปูนะ
อืม
ลืมบอก
แล้วแหละ
นี่ อุ้ยแม่บ้านเฮา
เออแม่บางในแม่ในบางเอา
มา
นี่
โอเค
เอ้า
อ้าว ตกรางแค่เนาะสิบ่ได้กินเลยเนาะ
เป็นศาสตร์เนาะเนาะ
ตื่นเช้ามาก็หาแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ยทำเฮาก็ได้ บ่หาก็บ่ได้กินเฮ็ดได้ซะ
มื้อนี้ มื้อนี้ไปตลาดบ้านป้ามา
เฮ็ดแถวโคกก็ออกเนาะ
ตลาดบ้านนา
เด็กๆหาเฮ็ดแถวโคกบ่เฮา
มือใดมืออื่นบอก
มื้อนี้แหละกินข้าวแล้วประมาณ
เนาะไปเบิ่งเนาะ
กูกินข้าวแล้วฮะก็เบิ่งหน้าตอนบ่าย
มาจังเบิ่งก็ได้เผื่อมันสิจบ
เบิ่งสิมา เก็บใบกอกเหลือมไปนำบ่นี่
บ่ได้เจะบอกเสือมาที่
โอ้ยเนี่ย
หน้ามาเลย ไปแล้วมา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วแม่มาเพิ่นมาแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นมาแล้วไปแล้วไปแล้ว เลยนะแม่เลยพี่น้องเอ้ย ของเด็กน้อยมันใหญ่หูจักความบ่แห้งเนาะ
อืม
มันเคยอยู่นำแม่มันเด้เนาะ อยู่นำแม่ถึงเขาสิแบบ สิบ่ได้ได้ดูแลแบบเอาใจใส่ปานใดแต่ว่าเขาก็แบบว่าอยู่
ใช้เลือดนะ
สายเลือดที่อยู่นำแม่มาแต่แต่น้อยมันก็ผูกพันแล้วก็
คุณ
<laughs>
หาบ่ต้องว่านั่นอีเนยเด้อ เหมือนอีเนยมากบ่ต้องว่านั่นอีเนยนะขอเนาะตีไป
ไปนำแม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
แล่นแล้ว แต่ว่าแม่บ่ค่อยให้ไปนำปานใดบ่ค่อยอันนั้น มากลางคืนจึงได้เจอกันบางทีกลางคืนก็ แต่คันบ่ไปให้หมอเห็นหมอก็ บ่แล่นนำดอก
อยากไปน้ำเขาป่ะ
อืม
แค่ขี่รถจักรแต่แม่นนะ
ใครจะติดอยู่บาทเนี่ยฮะ
ติด
คือไปจักอ่ะนะ
ลืม
เออ
อ้าว ลืมเฉยเนาะ ลืมบ่เป็น
ตัดตัดเครื่องแกงทุก
จักไปทุบไอ้มันมีดมันบ่นั่นเลย สากกระเบือนะมาใส่ตุ่มๆเลย
ตุ้ม ตุ้ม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 
อืม
อืมนะ โอ้ยง่ายกว่ากันตั้งเยอะ นี่ อืม สากกระเบือง่าย
จะกินข้าวเมาก็ย้อนสากเห็นแล้ว
เนาะสากกระเบือนี่ตาม
ถูกปกปงปงปง
ดูอาหารจะเอาสากกระเบือดิ
คอยเอาอันนั้นดิขาดเก่านะถูก มันแตกมา
ขาดบ่นะ
เออขาดมายุงตัวเก่า
คือว่าคือว่าขาดเฮ็ดอะไร
ขาดอันที่เขาเจ้าใส่ขาดควายตะกี้ฮะเด้
ใช้ขวดตะกี้
ใส่ควายตะกี้ฮะ
อืมยังนี่บ่
เออบ่เคยเห็นซะบ่
ลืม เคยอยู่หักบ่ได้จำเลยลืมบ่เลย
เขาเจ้าก็จ่อหูก็ใส่นิ้วมันนิ้วนิ้วก็นิ้วมายุง
<laughs> มันกระเด้งกับตาคนนี้ละ รับไว้ น้องหลีกับวันจันทร์หนาจะได้เข้าโรงเรียนแล้ว
สิบ่ได้เห็นน้องหลิเลยพี่น้องเอ้ย
เรียนแต่วันอาทิตย์วันเสาร์ถ้าเพิ่นบ่ขาดโรงเรียน
ตอนเริ่มต้นนะบอกขาดดอกมาถึงไปสิ
ไป
เดี๋ยวจะขาด ไปเลย
ไปเรียนก็ตั้งใจใจเรียนเขียนตะกอให้เป็น
บ่หายเขียนปกตัวกอบ่เป็น อย่าได้
นับเลขให้ฮอดสิบไปเรียนนะ
โอ้ยกาย
กายแล้วบ่
อยากเบิ่งกันนับลงไป ทะเล
ฮอดอยู่บ่ร้อย
ห้าเหนื่อยนักหอดลอยนะหอดลักลอย
แต่เขาเรียนแต่เขาให้ในครูให้เขียนแต่หนึ่งฮอดร้อยฮอดสองร้อยสามร้อยโอ้ย
แค่มาเอาคะแนน
สบาย ชิวๆ
ตะกี้นะ
อืม
คือว่าเขียนอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาหอดสิบแล้วก็ขีดจุดจุดไว้ จะหอดง่าย
เป็นว่านาก็ให้เขียนสามร้อยฮอดสามร้อยโอ้ย
โอ้ยสามร้อยง่ายขั้น สิบจุดจุดสิบจุดสิบจุดนะ ง่าย
เขียนไปโห ฮะ กำลังสิแก้มาไหม เออ
อืม มันไปแล้วมันได้กินขนมเด้
อืม
จะแวะเดี๋ยวไปต่อ
อยากไป ธรรมดาแหละเด็กน้อยกับแม่เนาะ
อืม
ติด
นี่เป็นธรรมดา
ติดเป็นธรรมดา แต่ว่าบ่ค่อยได้ไปปานใดเห็น
นี่ก็เห็นอยู่น้องเขา เพิ่นก็เล่นกับหมู่เพิ่นอยู่เนาะ
<laughs> น้องเต้าน่ะเออแม่ก็ไปหาอัน ขุดจิหล่อ น้องเดือนก็เห็นเล่นในตารางเฮือนน้องหลีดเลยก็เลยชวนไปซะเบิ่งเงาๆพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ยกระปูลงไปอีกแล้ว
ปูลงไป กับหอยกับปู
ปูสองตัวเนาะฉันยินว่า
ปูเน่าเลย
อือตัวนั้นมันตายบอกว่ามันใส่จ้าน่ะพวกกันน่ะเนาะ
อีหยังแม่
อันนี้เด่นพักอันยังก็ ตัวเขาเขากินมาหัน
พักสะแงะนะ
อืม มันตายแล้วตัวนั้นหุ่นนึง มัน
เอาจ้อง
ครับ
ตายแล้วเอาฟางมาใส่มันก็หอมแล้ว
มาให้เนี่ย
อืมพี่น้อง
มันไปแล้วปลูกมันเป็นฟางน่ะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกมาใส่ข้าวเบื่อไปนี่มา
อันนี้กระปุกนะบ่
อือหือพี่น้องน้ำยะนางเขียว
เคี่ยวสุดๆเลยถ้าแม่มันใส่ลายเลย ข้าวเบื่อในขั้นบ่เห็ดอันนี้นะ บ่สุกพี่น้อง ต้องให้ ละลายมันก่อน ใส่บวบลงไปพี่น้อง น้ำยานางลงไป
จะคือว่าตองเอา นี่นะ ลงป้ายพี่น้องนี่แหละคือ สิ่งที่ทำให้
จุดเด่น
จุด
โอ้โอ้
พิเศษ
คอมันขนนะพี่น้องตองก็จะไม่อยากไป
ขายยานางก็ชื่อว่า แกงหน่อไม้ก็
บ่แซ่บ
บ่แซ่บ
ใส่ใบย่างกับบ่คือใบยานางเนาะ
กับใบใบมันแก้วนั่นเกือบเกือบเกือบซ้ำยานางอยู่แต่ว่ายังยังสู้บ่ได้
ไม่ใหญ่นะรักแกงใส่ใบผักบก
ผักบุ้งก็แซ่บเด้อ
มื้อนี้ รักแกงใส่ใบผักบกมื้อนี้
มันมีแท้ผักบุ้งใบผักบุ้งตำแกงใส่ก็แซ่บ
มีข้าวโคกไปเลย
ปรุงคาโคกก็เลยเฮ็ด
พอหาเสร็จฉันก็เอาบ่พอ
อืม
ถ้าบ่ได้คือผงนัวค่ะ ป่า
ไปเบิ่นหันแล้ว
เดี๋ยวดีกีตาร์ขางใช่ไหม แม่เพิ่นแห้งบ่
ไม่ใหญ่เพิ่นก็ใส่หลายคือกัน
แม่นะ แม่ดีนะ
อืม
มีใหญ่อีแม่นะก็ใส่ลายคือกันเนาะขอเนาะ
อืม
หากแต่มีใหญ่บ่ลายถอ อีแม่ดอก
ปลาแดกตวง
เริ่มแห้งมันก็รูลูกกูเห็นน่ะ
เราบ่ได้เราบ่ได้
อื้อหือ กำลังปรุงพี่น้องเอ้ย
ที่เขานะที่ที่แต่โอ้ยมันจ่อยเนาะเนาะ มันละผู้ตุ้ยมันตายก่อนนี้
ใครเห็น
ต้องการต้องการอย่างนี้บัดนะ
บัด
มันคือโตไปแล้ว
เดียวเด้สะ
ยังเราว่าจ้ะ
เด้อ
ใครว่านะก็
ขาดยังเนาะขาดยังขาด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 น้ำตาลนิดนึง
โอ้ในตู้เด้ปานนั้นของไผ่ เขาพันมือ บัดนี้ผู้ตุ้ยตาย
ไม่ส้ม
น้องลีจักสิทำไมสมไม่น้องโฟกทั้งนั้น แผนกแต่ละแผนกน้องเนยไม่อยู่น้องเนยไปแล้ว แล่นน้ำแม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแม่เลย
แล่นน้ำแม่แล้วน้องเนยนะ
ไปกินอยู่นี่
เล่นนั่นนี่แหละ ปอกหน่อไม้เนาะ
อุ้ยแม่มามาอะไรคนละ อุ้ยแม่มาเฮาคนละเนาะ
รถไฟไปน่ะ
ปีต้น
นิดกูจัก มันเรียบไอนั่นน่ะ เน่นบอก
มาพี่น้องทีเด็ด
แม่น
แต่เก่าผู้ขี่มามันขี่รถห่างเหมือนเราขี่ไม่เลย
หืมคือมีอย่างกันนะ ไม่ใส่เนาะ เออ
ขี้ไม้ซื่อดอกในปลาแดกก็จะธรรมดาปกติ ลงไป
ปลารอแต่เดือด เอาเลย ใส่ขางครัวนี่ ตักไปได้เลยพี่น้องเลย
สั่นอีกแล้ว
มีบักฮอยมีเห็ดปวก หืม
คิดกับมะขามผักเด้อ มันประเด็นตัวมันสิ พ่อมันที่มันบวชทำงานให้ดี
ปิดไว้ก็คือไว้ก็จักหน่อยพี่น้อง เสียปลาหมึกมาใส่ อาดพี่น้อง อุกอกเลยทั้งกระปูทั้งเห็ด
กัน
อืม
เก่งหมวกหมกบวบพ่อบ่
ใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้อง ปาด เต็มหม้อเลยบัดนี้ อืม
ปิดหัวโยกบัดแซ่บล่นลง
อืม แกงหน่อไม้บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแน่นอน
แกหน่อยวิทย์เลยมันอึดแต่บัดนี้
อืมหากินกับบ่ได้
หากินยากมันเสือบ่พอแกงสับ ไปส่องกินเหนื่อยก็ละแนงก็บ่เห็น
แม่นอีหลีเนาะเข้ามาหาช่วงนี้แหละ
ก็หากินง่ายเดี๋ยวนี้ เป็นในช่วงแรกนี่หายากเลยนี่
อืม ป๊าด
ลงลงไปเลย จ้าตัวกระปุกได้สิได้ใส่ตัวปุกสิได้ใส่
คือใส่หลายเลยพี่น้องพอละ
ได้สิถึงมาสมคน
แกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อคน อืม
ผู้เน่าก็มีเขาก็โอ้ว่าเสียผักขะแยะมาใส่จังหน่อย ลมตายดึงมาใส่เนาะ แกะ ดึงไปเอาแล้ว
เรียบร้อยพี่น้องขอปิดก่อนแป๊บหนึ่ง ฮึบ
เรียบร้อยพี่น้องอืม
มาถึงป่าบ่นี่
จบแล้ว
โอ้ยเขาตัดมาอย่างเหี่ยวมัน
เท่าแล้วจะไปต้องถามมาภัย
หืมเอาเอาลูกไม้บ่
มังคลาม
แล้ว ถ้าที่บางพลามค่ะ
มาคารามึงมันสิไปอยู่ยังคำมึงบ่อัดไว้ตะกี้
เออ
มันมันล่มเขาเลยมันบ่ติด
เออ
เขาเอาใบตองอัดไว้ตัดเอาเลย
เป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่ง
อืม
คือบ่หู
กาบมันแห้งเมื่อไรมันบ่ติดเขาซ้ำ กาบขาวๆมันน่ะ
ป้ามันแซ่บแน่นอน แกงหลายมัน ตอนแรกว่าสิบ่พอแกงเนาะ
นั่น
คนหาก็หลายหลาย
นำมันมา
มันก็แดดบ่
ฮะน้ำบ่
อืม
พอบ่นะตอน
เอาน้ำมันบ่นี่ โอ้ยใหม่พอจักนะเบิ่ง
อือหือเดี๋ยว มีกระปูน้ำพอก
ตะปูสองตัว
อืม แซ่บแน่นอน
มึง มึงดู
หมักเล็มไม้
ยังเขาหมักเรื่องใหม่อยู่
เตรียม กินยังไงพี่น้องเลย มันใส่ขวด ไหนจะก็เช่นอะไรอีก ก็ต้องแล้วค่ะ
หมักลิ้นเป็ด
เขาบริยานคนเนาะ
แซ่บให้กินกับแกงหน่อไม้
นี่แหละ
กินกับแกงหน่อไม้แซ่บเนาะ
อืม นี่พี่น้อง ลิ้นลิ้นเป็ด
มีที่เขาเขาไม่จุ
คือเผาอะไรบ่ได้วะ
หิวละ
หน่อไม้ครั้งนึงที่ได้ไปหา
กูรู้ว่ากูหิวแห้งกูจกที่จกสำคัญคนแห้ง กูเกลือกิน
อุ้ยพ่ออีนั่นเป็นตีนนี่พ่อ
เอาที่เขามาเด้อ ที่เขามาใน
เผาแล้วก็ลอกออกพี่น้อง
ตาลุงของลูก
อืม
ลูกของลูก
หมากลิ้นเป็ด ลิ้นไม้ ดอกมันก็แซ่บคือกันพี่น้อง
อืมเผาดอกมันกินกับก็แซ่บแซ่บ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมมาชมกันตอนกินเลยพี่น้องเด้อไปแล้วสำบายดีพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ